กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการเราครับ
อืม และช่วงนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่เรายังพูดถึงกันอยู่นะพี่หลังเลนก็เป็นเรื่องราวของ
ใช่ นั่นคือเรื่องราวของความลึกลับ
ลึกลับ
ของหลุมดำของดาวที่เรียกได้ว่าหมดพลังงานครับแล้วสุดท้ายก็ต้องกลายเป็นหลุมดำนะ
มืดมืด หลุมดำนั่นเอง อ่า ใช่ ซึ่งในหลุมดำนั่นเองอะค่ะพี่หลังเลนเมื่อเขามีการแตกสลายไปนะคะเขาก็ยังมีพลังงานบางอย่างหลงเหลืออยู่นะคะก็ยังมีอยู่เล็กน้อย
นะฮะ อืม อืม
ซึ่งพลังงานเหล่านั้นน่ะเขาก็สามารถดึงดูดสิ่งต่างๆที่อยู่ในพื้นที่บนอวกาศเนี่ยเข้าไปในหลุมดำได
ใช่ โอ้โหดูดแม้แต่กระทั่งรังสีอะไรต่างๆก็ไม่สามารถที่จะเล็ดลอดออกมาได้เลย
้อืม อืมใช่ ถูกต้อง
เนาะครับผมเนื่องจากหลุมดำเนี่ยครับเป็น
อืม อืม
หลุมที่มีแรงดึงดูดมหาศาลมากๆเลยสิ่งที่โดนดูดเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้ครับผมแม้แต่ความเร็วแสงนะครับผมก็ยังออกมาได้ยากจากหลุมดำเลยครับ
อืมใช่ ค่ะ อืม อืม อืม
แล้วก็คนเนี่ยครับก็พยายามที่จะศึกษา แต่ก็ไม่ได้มีการสำรวจอะไรเพราะว่าไม่สามารถเข้าไปใกล้ในบริเวณนั้น่ได้นะครับผม
อืม ใช ก็จะทราบแต่เบื้องต้นว่าบริเวณ
อะฮะ
ไหนๆในอวกาศเนี่ยเป็นบริเวณที่เกิดหลุมดำได้
อา
อันนี้ คือจะทราบแต่จุดบริเวณที่เกิดของหลุมดำอืม
ใช่ครับผมซึ่ง แม้ว่าหลุมดำนะครับจะไม่สามารถที่จะแผ่รังสีใดๆออกมาก็ตามนะครับผมแต่นักดาราศาสตร์เองเนี่ยก็ยังทราบตำแหน่งหลุมดำได้นะครับผมจากการสังเกตการแผ่รังสีของ
ค่ะ อืม อ่าใช่ อืม แม่เหล็กไฟฟ้า
หลุมดำใช่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้านะครับผมซึ่งจะอยู่ในจานรวมมวลรอบๆหลุมดำนั่นเองนะครับผมซึ่ง
อืม อืม ค่ะ
อันเนี้ยเนี่ยแหละมันจะเป็นเรียกได้ว่า เขาเรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์นะครับผมื
อ ม
ซึ่งเจ้ากลุ่มแก๊ส
ค่ะ
ที่รวมตัวกันอยู่ตรงเนี้ยก็คือ
อืม
ปากหลุมดำนั่นเองครับผมเอาไว้สังเกตนะครับผม
ใช่ อืม นะคะซึ่งอย่างการเกิดขึ้นของหลุมดำเนี่ยถามว่าทำไมไม่สามารถเกิดเป็นดาวเคราะห์ดวงอื่นๆขึ้นมาใหม่เหมือนมีการแตกดับแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่นั่นก็เพราะว่าหลุมดำเนี่ยไม่มีปฏิกิริยาที่เรียกว่านิวเคลียร์ฟิวชัน
อะฮะ นั่นน่ะสิ อะฮะ อืม
ซึ่งปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเนี่ยนะคะมันเป็นกระบวนการหลอมรวมของธาตุต่างๆเลย
อะฮะ
ซึ่งในหลุมดำเนี่ยไม่ได้มีพลังงานตรงนั้นก็เลยไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นเป็นดาวเคราะห์ดวงใหม่ๆได้เหมือนกับดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในอวกาศของเรา
อืม อื
อืมเท่านั้นเองค่ะ
มนั่นเองครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวของหลุมดำเรื่องราวของโลกเรานะครับแล้วก็
อืม
เนี่ยคลายความสงสัยแล้วถ้าเกิดโลกเราเนี่ยแตกสลายหรือว่าดับไปเนี่ยจะกลายเป็นอะไร
ใช่ นั่นน่ะสิ เนาะถ้าแบบว่าโลกเราเนี่ยอยู่ดีๆเกิดดับไป
นะ อะฮะ
แล้วก็มีสภาพเหมือนหลุมดำอย่างนี้โอ้โหสิ่งมีชีวิตอย่างเราๆเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไง
ใช่ โอ้โฮมันไปก่อนตั้งแต่ที่จะแตกตัวแล้วล่ะครับ
อืม
นะก็นี่ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ครับก็คุณผู้ชมก็พบกับเรื่องราวของหนังสนุกๆนะวิทยาศาสตร์ดีๆได้ครับในครั้งต่อไปครับกับรายการ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
Science in Movie แห่งนี้นะครับ
ค่ะก็พบกับเราสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเวลาเดิมอย่างนี้อีกเช่นเดียวกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ